ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 931 ตอน อภินิหารเทวดาเล่นดิน เชื่อว่าหลายๆท่านอยากที่จะเจอกับปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง แต่ไม่มีใครสามารถที่จะกำหนดได้ ขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์เมื่อครั้งในอดีต หรือบางคนจะเรียกว่า สัญญาเมื่อชาติปางก่อน แต่เชื่อเถอะครับว่า อย่างน้อยทุกคนที่กำลังฟังเรื่องราวของหลวงปู่สวงอยู่ในตอนนี้ ต้องมีบุญสัมพันธ์กันมาก่อน เหมือนดั่งลุงชวน เป็นชาวอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ที่เคยติดตามรับใช้หลวงปู่สวงมาเป็นเวลานานด้วยจิตที่ศรัทธา จนวันหนึ่ง ก็ได้มีเหตุการณ์ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณมะลิลูกสาวของคุณชวน โดยปกติแล้วคุณมะลิเองเมื่อมีโอกาสก็มักจะติดตามลุงชวนผู้เป็นบิดาไปกราบหลวงปู่สวงอยู่เสมอ แต่ก็ไม่บ่อยเท่าลุงชวน คุณมะลิได้เล่าว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่เธอได้ติดตามพ่อไปถวายจังหันหลวงปู่สวงที่กระท่อมบ้านจบก ซึ่งอยู่ไปทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านขยุง ซึ่งเป็นระยะทางหลายกิโล ในวันนั้นนอกจากพ่อและก็คุณมะลิแล้วก็ยังมีชาวบ้านในหมู่บ้านขยุงที่มีความศรัทธาหลวงปู่อีกหลายท่าน ซึ่งทั้งหมดก็เป็นญาติพี่น้องกัน ติดตามไปด้วยกันหลายคนในขณะนั้นคุณมะลิเพิ่งย่างเข้าสู่วัยสาว พอไปถึงกระท่อม ทุกคนก็เข้าถวายจังหันให้หลวงปู่เหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้ได้เกิดเรื่องราวประหลาดขึ้นอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อจู่ๆหลวงปู่สวงก็เดินตรงเข้าไปหาคุณมะลิ แล้วเอามือไปจับที่หน้าอกของคุณมะลิ ทำให้คุณมะลิซึ่งไม่ทันได้ตั้งตัวจึงตกใจเป็นอย่างมาก แล้วได้พลั้งปากอุทานออกมาอย่างคนตกใจกลัวว่าเฮ้ยลูกกบาลเอ้ยโมจับดออัน แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าโอ้ยพระหาอะไรมาจับนมกู ส่วนหลวงปู่ เมื่อได้ยินคำอุทานของคุณมะลิท่านก็ยิ้มเฉยไม่โกรธไม่ว่าอะไรเลย เดินกลับขึ้นกระท่อมไป หลังจากที่คุณมะลิโดนหลวงปู่จับหน้าอกแล้วและพร้อมทั้งได้อุทานพลั้งปากด่าหลวงปู่ไปแล้วนั้น ประมาณ 4-5 วัน คุณมะลิก็ได้เกิดมีอาการเริ่มปวดที่เต้านมเล็กน้อย จากนั้นก็เริ่มบวมแดงขึ้นมาเรื่อยๆโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ ยิ่งนานวันเข้า ก็ยิ่งรู้สึกปวดแล้วก็บวมแดงขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นได้นึกถึงคำที่คุณมะลิเกิดอุทานพลั้งปากด่าหลวงปู่ออกไป ก็เลยคิดกันว่า น่าจะเป็นเพราะว่าคุณมะลิไปด่าหลวงปู่แน่นอนเลย ถึงได้มีอาการแบบนี้ เหตุที่ทำให้ทุกคนมีความเชื่ออย่างนั้นก็เพราะว่า เคยมีเหตุการณ์ทำนองเดียวกันนี้เกิดขึ้นมาก่อน พอพากันไปขอขมาหลวงปู่แล้ว เรื่องต่างๆก็คลี่คลายไปในทางที่ดีทุกครั้ง ฉะนั้นเรื่องนี้ก็น่าจะเช่นกัน จึงทำให้พ่อแม่และญาติพี่น้องได้ตกลงกัน แล้วตัดสินใจบอกลูกสาวให้ไปขอขมาหลวงปู่ และให้ท่านได้จับหน้าอกอีกสักครั้งหนึ่ง อาจจะทำให้อาการเจ็บปวดและบวมแดงของลูกสาวหายก็ได้ ในเมื่อทุกคนมีความเชื่อและก็มีความคิดตรงกันแบบนี้คุณมะลิก็ปฏิเสธไม่ได้ จึงเดินทางไปหาหลวงปู่ และให้หลวงปู่จับหน้าอกอีกครั้งหนึ่ง แค่เพียงหลวงปู่จับอีกครั้ง หลังจากนั้นอาการเคยปวดและบวมก็เริ่มหายเจ็บหายปวดไปทีละน้อย จนในที่สุดก็หายเป็นปกติ โดยไม่ได้ไปหาหมอใดเลยตราบจนทุกวันนี้ นับจากนั้นมาคุณมะลิก็ไม่เคยเจ็บปวดที่หน้าอกอีกเลย ปัจจุบันนี้คุณมะลิเองก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเลี้ยงลูกมาจนโตหลายคน ลูกๆก็เลี้ยงง่ายไม่ดื้อไม่ซนว่านอนสอนง่าย ทั้งนี้ด้วยพลังแห่งความศรัทธา ความเชื่อมั่นในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง ที่เมตตาต่อผู้ที่มีเคราะห์มีทุกข์ทรมานด้วยโรคภัยไข้เจ็บ แล้วหลวงปู่ก็ให้ความช่วยเหลือ โดยที่บางครั้งเจ้าตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่านั่นคือความช่วยเหลือของหลวงปู่สวง เพราะหลวงปู่ไม่เคยพูด ไม่เคยบอกว่าท่านช่วยเหลือ เชื่อไหมครับว่าการที่หลวงปู่ช่วยเหลือลูกหลานจากโรคภัยจากเคราะห์ต่างๆนั้น บางครั้งหลวงปู่ต้องรับสิ่งเหล่านั้นไว้เอง จึงทำให้หลวงปู่มีอาการป่วยแต่ไม่นานก็หาย ซึ่งเรื่องราวที่หลวงปู่ต้องมาเจ็บแทนหลวงพ่อพุฒวายโมเจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนาท่านได้เมตตาเล่าให้ฟังว่า
อีกหนึ่งที่เกินที่เราคิดไว้อีก ชื่อเท่งอยู่บางแค แขนหัก แล้วก็ อัน มี อะไรใส่ไว้นะผ้าขาวๆคล้องคอใส่แขนไว้ มาถึงก็มากราบหลวงปู่อยู่กระท่อม บ้านลมทางไปบ้านเจ้าบก มากราบ ก็กราบไม่ได้เพราะคนแขนหักกราบได้ข้างเดียว กราบได้ข้างเดียวก็ยกมือข้างเดียวแล้วก็กราบแล้วก็พูดไทยกับคนจีนพูดไม่ชัด แกว่าหลวงปู่ ผมแขนหัก ผมกราบหลวงปู่ไม่ได้หรอกหลวงปู่ช่วยผมด้วย <laughs> นี่นะหลวงปู่ช่วยผมด้วย หลวงปู่ก็มองเฉยๆไม่ได้ว่าอะไร มองเฉยๆ โยมนี่กราบนี่ประมาณสัก4 โมงเช้าประมาณ พอตกตอนเย็นมาประมาณบ่าย4 โมง หลวงปู่สวงเอาผ้าสบง เอาชายผ้าสบงมามัดติดกันแล้วก็คล้องคอ เอาแขนเข้าไปใส่ ทำเหมือนคนแขนหัก ทีนี้ลูกศิษย์ก็ว่าเฮ้หลวงปู่นี่เล่นอะไรเนาะ ก็เลยเอามือไปจับผ้าดึงดู ร้องบอกโอ๊ยพอร้องแขนหัก หลวงปู่สวงแขนหัก แต่อีตาเท่งน่ะแขนหายหัก <laughs> อีตาเท่งน่ะแขนหายหักแกก็เอาออกเลยนะเอาออกเพราะว่ามันไม่เจ็บไม่ปวดอะไร ทีนี้ก็ไป ตาเท่งนี้ก็ไปหาตาเปียก ตาเปียกนี่เป็นเจ้าของ ร้านข้าวต้มเศรษฐีหน้ากองบิน21อุบล ตาเท่งแกว่าไอ้เฮียเปียก กูแข็งหัก หลวงปู่แข็งหักแทงกู <laughs> กูหายแล้วผมก็ชกลมให้รู้นี่นี่นี่อย่างนี้ แต่ว่า เป็นเรื่องเหลือเชื่อนะแต่ว่าเป็นแล้ว
นอกจากเรื่องบารมีความเมตตาของหลวงปู่สวงแล้ว ก็ยังมีเรื่องเล่าขำๆของชาวบ้านขยูงกับหลวงปู่สวงด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นในครั้งหนึ่ง วันนั้นเป็นวันที่บรรยากาศมืดครึ้มเต็มไปด้วยเมฆฝนที่ตั้งเขาว่าจะตกหนักในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ ลมพัดเย็นมากระทบกับผิวกายจนขนลุกสู้ สักพักหนึ่งฝนก็เริ่มตกโปรยๆ แต่หลวงปู่สวงกลับชวนยายอวนกับยายเย็นเดินทางไปบ้านละลมเพื่อจะไปเอาเชือกมาผูกว่าว ฝ่ายยายทั้งสองเห็นว่าฝนจะตก ก็อิดออดไม่อยากจะไป แต่ก็ขัดหลวงปู่ไม่ได้ ก็จำยอมเดินตามหลวงปู่ไป พอเดินไปถึงหน้าโรงเรียนบ้านขยูงเท่านั้นเอง ฝนก็เริ่มตกหนัก ลมก็เริ่มพัดแรงขึ้น ทำให้ยายอวนกับยายเย็นเริ่มกลัวพายุฝนและกลัวเปียก ก็เลยบอกกับหลวงปู่ว่า โลกเอาซบนงโรงเรียนเซนแปลว่าหลวงปู่หยุดพักก่อนหยุดที่โรงเรียนก่อน แต่หลวงปู่กลับบอกว่าโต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 แปลว่าไปไปไป เมื่อได้ยินคำของหลวงปู่บอกเช่นนั้นทำให้ยายทั้งสองจำใจต้องเดินตามหลวงปู่ไป แม้ว่าตัวเองจะกลัวพายุฝน ท่ามกลางสายฝนที่ตกหนัก แรงลมที่พัดมากระทบกับร่างกายของยายทั้งสองอย่างแรง ฝนที่ตกอย่างหนักจนเกือบจะมองไม่เห็นทาง ก็ไม่มีทีท่าว่าจะซาลงเลย ส่วนหลวงปู่ก็ยังคงพาเดินต่อไป เหมือนจะแกล้งยายทั้งสองเพราะเห็นว่ายายยิ่งกลัวก็เลยยิ่งแกล้ง พอเดินต่อไปได้ครู่หนึ่งฝนก็เริ่มค่อยซาและหยุดตกในที่สุด ร่างของยายอวนกับยายเย็นที่เดินตามหลังหลวงปู่นั้นพากันเปียกโชกและหนาวสั่นจนแทบจะยืนไม่ไหว แต่เมื่อหันกลับไปมองหลวงปู่ก็ปรากฏว่า หลวงปู่สวงไม่เปียกเลย เหมือนกับไม่ได้ตากฝนมาด้วยกันเป็นไปได้อย่างไร ในเมื่อเห็นอยู่ว่าหลวงปู่เดินนำอยู่ข้างหน้า สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับยายทั้งสองเป็นอย่างมาก หลวงปู่เมื่อมองเห็นสภาพของยายทั้งสองคนจึงเอ่ยถามขึ้นมาว่า เรื่องเงียละอ้อยแปลว่าหนาวไหม ยายทั้งสองคิดในใจว่าเห็นแบบนี้หลวงปู่ยังจะมาถามอีกจึงตอบไปว่า เรื่องเงียเองโลกเอาโลกเอาจองโนมัวเติมพริงแปลว่าหนาวอยู่หลวงปู่ก็หลวงปู่น่ะพาเดินตากฝน ทำเอาหลวงปู่หัวเราะชอบใจ ส่วนยายอวนก็เลยกระซิบกับยายเย็นว่า อาเยิงปาลุตบานอบเฮย ผู้เราโดนหลวงปู่แกล้งแล้ว จึงพากันหัวเราะไม่ได้โกรธหลวงปู่แม้แต่น้อย แม้ว่าหลวงปู่จะแกล้งพาเดินตากฝนจนเปียกโชกและหนาวสั่น แต่ยายทั้งสองก็ไม่ได้โกรธเคืองหลวงปู่สวงแต่ประการใดเลยแต่กลับมีความสุขด้วยซ้ำไป ที่โดนหลวงปู่สวงแกล้ง นี่แหละคือความเลื่อมใสศรัทธาอันบริสุทธิ์ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุเทเยีย อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังอินิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ